Let's go. Yeah.
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา
Yes, sir.
จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาว และฝัน
We go.
อ่ะพี่น้องวันนี้จะพามาคุยการเลี้ยงวัวเลือดลอย ในการเลี้ยงวัวเลือดลอยเนี่ยทุกวันนี้ต้องบอกว่าราคามันก็ไม่ใช่อย่างที่พวกเราคิดเหมือนกันเนาะดังนั้นการลดต้นทุนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ที่นี่ต้องบอกว่าเป็นอีกฟาร์มหนึ่งที่เลี้ยงวัวบราห์มันเลือดลอยด้วยหญ้าเกือบ 100%นะครับผมแล้วก็จะมีเสริมฝุ่นข้าวโพดบ้างนิดหน่อย ทุกวันนี้เราจะได้ความรู้เรื่อง หญ้าด้วย เพราะที่นี่ปลูกหญ้าเกือบ 20 ชนิด ในการเลี้ยงวัวบราห์มันเลือดร้อย 30 กว่าตัวนะครับผม อ่ะพี่พงษ์ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณพี่พงษ์เนาะขอความรู้อีกเหมือนเดิมเนาะ
ครับ ครับ
กับคนที่เลี้ยงวัวมายาวนาน ตอนนี้แปลงของพี่พงษ์นี่100 กว่าไร่เนาะ
ครับ
มีหญ้ากี่ชนิดแล้วครับผม
ก็คร่าวๆก็ประมาณ10 ชนิดนะครับ
10 กว่าชนิดเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้อง10 กว่าชนิดมาคอยชมกันละกันว่าพี่พงษ์ครับผมในการปลูกหญ้า10 กว่าชนิดตอนนี้ผมเห็นเลยหญ้าในมีใช่ไหมครับผม
ครับ มีครับ
หญ้าในเนี่ยเป็นยังไงการตอบสนองกับวัวตอนนี้ที่พี่พงษ์ลองตัดให้กินดูทุกวันนี้เป็นไงบ้างฮะ
ถ้าสำหรับวัวเด็กครับผมคิดว่ามันไม่มีโปรตีนที่เพียงพออะครับเพราะวัวจะไม่ค่อยชอบ
ครับ ครับ
หญ้าไหนมันเป็นหญ้าอวบน้ำอะครับ
ครับ
ปลูกในที่ลุ่มอะนะครับ
ข้อดีของเขาคืออะไรครับผม
ถ้าใครมีที่น้อยอะครับมันจะเจริญเติบโตเร็วครับประมาณ30
ครับ
วันก็ตัดได้แล้วครับหญ้าไหน
รอบตัดไวอยู่
ครับรอบตัดเร็ว แต่
อ๋อ
โปรตีนหรือคุณค่าทางอาหารน่าจะน้อยอะครับ
อ่ะทำไมถึงพูดได้ประโยคนี้พี่พงษ์แชร์เป็นประสบการณ์นิดนึงปกติเราให้กินหญ้าในถูกต้องไหมครับผม
ครับ
ในการเขาเรียกว่าการเจริญเติบโตหรือว่าเนื้อหนังมังสาที่เราเห็นนี่ถ้าเกิดเทียบกับหญ้าในหรือหญ้าพันธุ์อื่นนี่ค่อนข้างน้อยตามไปด้วย
ครับ หญ้าไหนนี่วัวจะไม่ค่อยชอบนะครับ <coughs> สำหรับวัวที่ฟาร์มผมนะครับแต่ฟาร์มอื่นผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับ
ครับ ไม่รู้เราไม่ก้าวอื่นนี่เราแชร์เฉพาะฟาร์มของเราเนาะ
ครับ เพราะวัวเด็กนี่จะไม่ค่อยกินเลยครับมันจะเหลือเต็มรางทุกวันเลยพี่ครับ
ครับ ไม่ค่อยเอาเลยเหมือนกันช่วงการตัดของพี่พงษ์เองนี่ก็ประมาณสัก30 เซนได้ไหมอยาก
ครับ ก็ประมาณ ได้คืบหนึ่งอ่ะ20 เซนขึ้นไปอ่ะครับก็เริ่มตัดแล้วครับ
ตัดละ
ก็ลองทุกช่วงอายุของหญ้านะครับแก่ก็ตัดอ่อนก็ตัดครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ
แล้วก็ปล่อยให้แห้งก็ตัดเหมือนกันนะครับก็ทดลองเรื่องหญ้านี่ก็หมดไปเยอะครับ
เพราะเราต้องการหาสิ่งที่ดีที่สุด
ครับ
สำหรับฟาร์มเราเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผมอ่ะนี่คือเฉพาะเรื่องหญ้าเนาะส่วนหญ้าตัวอื่นแล้วครับผมหญ้าลงมีหญ้าแพงโกลามียังอื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยดีไหม
ครับ ครับหลงซูเปอร์เลฟมีหลงซูเปอร์แม็กหรือซูเปอร์ลีฟน่าจะตัวเดียวกันนะครับ
อ่ะ ครับ
ก็มีเหมือนกันตัวนั้นก็จะกินดีขึ้นมาอีกหน่อยครับ
ครับ
สำหรับวัวที่ฟาร์มนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ต้องเน้นว่าสำหรับวัวที่ฟาร์มครับเพราะว่ามีหลายชนิดครับ
นะฮะไอ้นี่คือฟาร์มนี้นะลุงแสงฟาร์มเท่านั้นเนอะพี่น้องเนอะ
ครับ แล้วก็มีพวกสตาร์ตัส
นะครับผม
มูลโต้ครับ พวกนี้ ที่กินดีเลยก็มีถั่วครับ ประเภทถั่วฮามาต้า
แน่นอนเลย
ครับถั่วฮามาต้านี่กินดีแล้วก็คิดว่ามีโปรตีนสูงด้วยดูจาก
ตัววัว
ครับ
เพราะเราเลี้ยงวัวเองเราจะเห็นตัววัวเนาะ
ครับ จะกินเกลี้ยงรางทุกวันเลย พวกถั่วถ้ารูสไตล์พระอะไรพวกนี้ครับ
โอ้โห โอเคนี่คืออีกหนึ่งอย่างที่อยากแชร์หญ้าแพงโกล่านี่ยังไงก็ยืนพื้นอยู่แล้ว
ครับแพงโกล่า
มาตรฐาน
เป็นแปลงปล่อยเลยครับแพงโกล่าประมาณเกือบ100 ไร่จะลงแพงโกล่าไปประมาณ80 ไร่
มาตรฐานเลยเพราะคุณภาพเราไว้ใจได้อยู่แล้วเนาะ
ครับ แพงโกล่านี่ปล่อยให้แทะเล็มอย่างเดียว แล้วก็ฟื้นตัวเร็ว เอาไฟเผายิ่งดีนะครับวัชพืชจะได้ตายครับผมเคยลองมาแล้วตัดแล้วก็ปล่อยแห้งแล้วก็เผาเลยพอเผาแล้วก็ปล่อยน้ำใส่
อ๋อ อ๋อ เจอฝนกันมานี่
แตก
ดี
เต็มแล้วครับ ดีครับแพงโกล่านี่สำหรับแทะเล็ม
อ่ะโอเคต้องบอกว่าพี่พงษ์นี่เลี้ยง 6-7 ปีเหมือนกันเนาะกับการเลี้ยงวัวบราห์มันเลือดร้อยขออนุญาตให้พี่พงษ์แชร์ประสบการณ์ในการจัดการฟาร์มนิดนึงปกติยังไม่มีประสบการณ์ถูกต้องไหม
ครับ ครับ
ในการดูแลวัวเลือดร้อยในการกุดเข่าตีเบอร์ทำคลอด ค่าเฉลี่ยค่าใช้จ่ายต่อตัวนี่ตกประมาณเท่าไหร่ครับผม
ครับ ยกตัวอย่างให้ครับอย่างผสมเทียมครับ
ครับ ครับ
ค่าน้ำเชื้อราคาพื้นๆก็ 1,500 นะครับ 1,500แล้วก็บางครั้งก็คลอดยากนะครับคลอดยากก็ต้องเรียกหมอมาคลอดอีกก็
ครับ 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 ครับ
อีก 1,500อย่างต่ำนะครับไม่ใช่อย่างต่ำแล้วก็ขุดเขา
ครับ ครับ ครับ
ก็500 ตีเบอร์
ครับ ครับ
500ครับแล้วก็จดทะเบียนอีก
ครับ
500นี่ก็ตกไปตัวหนึ่งก็ 4,000 ถึง 5,000 แล้วครับคืออย่างต่ำนะครับ ตัวละ 5,000 แล้วค่าจัดการ
อันนี้คือค่าจ้าง
ครับค่าจ้างถ้าเราจ้างเขาทุกอย่างนะครับ
กว่า อ๋อเฉลี่ยโดยประมาณนี้
ครับ ครับกว่าวัวจะได้มาตัวหนึ่งนี่หมดไปแล้ว 5,000 แล้วยังไม่ทำอะไรเลย
โอ้โหยังไม่ได้ขายหัวเลย
<laughs> ยังไม่ได้ทำเลย
โอ้โหอันนี้คือค่าจัดการตัววัวก่อนอย่างเดียว
คลอดมายังไม่คิดค่าเลี้ยงดูนะครับยังไม่ ครับ
โอ้โห
ถ้าเป็นน้ำเชื้อนอกก็ยิ่งแพงไม่ได้เริ่ม 1,500 น้ำเชื้อนอก
ครับ
ก็เริ่ม 2,500 แล้วค่าผสมอีก500หรือ 1,100 แล้วแต่
แล้วแต่หมอ
ค่าน้ำมันของหมออีก ก็ต้องเพิ่มไปอีก
โอ้โห
แล้วก็ครั้งเดียวไม่ใช่ว่าจะติดเลยนะครับทีนี้หลายครั้งอีก
ครับ สูงสุดพี่พงษ์เคยเจอกี่ตัวครับกี่ครั้งฮะกี่ล็อตฮะ
มีเป็นปีเลยครับ ปีหนึ่ง10 กว่าครั้งก็มี
ไม่ติด
เพราะว่าผมไม่มีพ่อคุมฝูงต้องผสมเทียมอย่างเดียว
อ๋อเป็นแบบนั้น
แต่ก็ติดจนได้อะครับ แต่ก็อาจจะค่าใช้จ่ายจะสูงนิดนึง
สุดท้ายพี่พงษ์นี่ก็คือทุกวันนี้จัดการฟาร์มโดยตัวเอง
ครับ ก็เลย
ตีเบอร์
ตัดสินใจดูแลด้วยตัวเองทั้งหมดเลยครับ ก็ออกจากงานประจำมาดูแลเลยครับ
ทำอะไรบ้างฮะตอนนี้ที่ดูแลโดยตัวเอง
ก็เริ่มตั้งแต่การจัดการเลยครับ ทั้งรวมแปลงหญ้าผสมเทียม ขุดเขาตีเบอร์ อะไรทุกอย่างเกี่ยวกับวัวฉีดยารักษาเองทุกอย่างเลยครับ
โอ้โหค่าใช้จ่ายหายไปเลยที่พูดมาเมื่อข้างต้นเมื่อกี้นี้
ถ้า ครับ ก็ถ้าเราเฉลี่ยตัวละ 5,000 ต่อตัวนะครับ ปีหนึ่งก็คลอดลูก20 ตัวก็
เป็นแสน
ครับ
โอ้โห
ก็ 5,000 ก็เท่าไหร่50,000ก็ได้เงินแสนนะครับ ก็เท่ากับเราทำงานเดือนละหมื่นนะครับ
โอ้โห
ถ้าคิดง่าย ๆ ว่าเราทำงานเดือนละหมื่นแต่ก็คือ อันนี้เฉพาะค่าดูแลของเราเองนะครับ
ครับ นี่แหละครับผมเนาะ
ก็จะมีผลกำไรจากตรงนี้อีก
พี่พงษ์ไปเอาความรู้มาจากไหนครับผม
อันนี้ผมไปเรียนอบรมครับที่กำแพงแสนครับ
take course ไหม อ๋อ
ตั้งแต่สมัยนู้นจะ ผมรุ่นที่26นะครับที่
อ๋อ
เขาจะเปิดปีหนึ่งครั้งหนึ่งครับสมัยนั้นครับผมก็จำข้อมูลคร่าวๆ
แต่ทุกวันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับทุกวันนี้
ไป take course เนี่ยจะสามารถกลับมาดูแลวัวตัวเองได้
ก็เรามาศึกษาเพิ่มอีกครับก็คือเป็นเบื้องต้นนี่เหรอเราก็ต้องมา
ครับ ครับ หาประสบการณ์
ค้นคว้าอีกครับแล้วก็
อ๋อ
อาจจะมีสอบถามผู้รู้ ครับเพิ่มเติม
ต้องมีกูรูสักหน่อยเนอะเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เราเนาะ
ครับ
นี่แหละครับผมพี่น้องนี่แหละเดี๋ยวจะพาชมวัวอันนี้ก็คือ แปลงไร่ทุ่งของแกเนี่ยพี่น้องค่อยๆชมแล้วกัน บรรดาลั่นหอยของจังหวัดสุโขทัยก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งที่ ค่อนข้างแรงนักแรงนานนะครับผมพี่น้องนี่แหละ จะทำประตูไว้เห็นไหมแดงๆนู่น แต่ล็อกละล็อกล็อกประมาณ30ไร่ใช่ไหมครับผม
ครับแล้วประมาณ30ไร่ครับมีประมาณ120ไร่ทั้งหมดครับแล้วก็แบ่งเป็นแปลงที่จะตัดเสริมให้วัวหย่านม
อืม
เป็นพวกหญ้าไนท์เพงโกล่า
ครับ
หญ้าหลงพวกนี้ครับ สลับวันกันนะครับ
โอเค ครับ พี่น้องนี่คือแม่บล็อกเริ่มต้นของพี่พงษ์เนาะ ของพี่พงษ์นี่ก็ต้องบอกว่ามีจากที่ไหนบ้างฮะที่เป็นแม่บล็อกมาสัก3 4 3สักกันนะลองเล่าสู่ฟัง
ครับ ก็มาจากลุงเจริญฟาร์มก็มีครับของคุณพี่โยครับ
ครับพี่โยเนาะ ครับผม
แล้วก็ลุงชาวฟาร์ม
มี
แล้วก็ UN ครับสนั่นฟาร์ม
ประมาณนี้แล้วกันพี่น้องอย่างของพี่เนี่ยเขาเลี้ยงมานานพอสมควรเนี่ยอันนี้ก็ของลุงเจริญฟาร์มของพี่โยเนาะอันนี้เบอร์อะไรครับเนี่ย
ครับ 179ครับ
1792เนาะ
ครับทับ2
มีห้อยซองทับ2เนาะ
ครับผม
นะครับผมอย่างตัวนี้ก็เปิดแบงค์เหมือนกัน
ครับเปิดแบ่งทุกตัวเลยครับ
โอ้โหเอาพี่น้องเนี่ยทั้งหมดที่เห็นนะให้กวาดดูแล้วกันเนี่ยทั้งหมดนี่แบงค์ทุกตัวครับพี่น้องนะชอบก็แบงค์นะ ต้องบอกงี้แม่ลุงแม่ลูกแบงค์หมดแหละทุกตัวที่เห็นอยู่นะครับผมแต่ยกตัวอย่างตัวนี้ละกันตัวนี้นี่ โอ้โหต้องบอกว่าเป็นวัวเทาเนาะ
ครับ
เป็นวัวเทานะครับผมนะฮะอายุมันเท่าไหร่แล้วครับพี่พงษ์ครับ
ตัวนี้ปี59ก็ประมาณ
เกือบ
8 ปีครับใช่ครับ
8 ปีเนาะ นะครับผมตอนนี้สถานะครับผม
ท้องอีกเดือนหนึ่งจะคลอดแล้วครับ
ทองกับอะไรครับเนี่ย
ท้องกับแจ็คพอต100 ล้านครับ
ตัวนี้นะ
ครับ
โอ้โหราคาลองไว้ที่เท่าไหร่ครับผม
110,000ครับ
110,000นะ
ครับ
ราคาต่อรองกันได้เยอะอยู่แล้ว
ต่อรองได้เยอะครับ
พี่น้องเนี่ยยกตัวอย่างแล้วกันเนาะถ้าเกิดใครชอบตัวไหนนี่นี่ตัวที่หนึ่งผ่านไปที่อันนี้คือวัวไก่ทองแล้วกันเนาะ
ครับ
นะครับผมถ้าเกิดเป็นวัววัวสวยๆสักน้อยไอตัวนี้ก็สวยอยู่แล้วแหละมีวัว ทองแรกๆต้นๆไหมนะขออนุญาตฮะอ่ะพี่น้องนี่ไอ้นี่วัวประมาณกี่เดือนแล้วครับผม
ครับ วัวประมาณ3 ปี 30 เดือนนะครับ
30 เดือนมีตัวนี้นะครับผมสถานะตอนนี้ฮะ
ครับ ก็เป็นสัตว์ไปรอบนึงนะครับ ยังไม่ผสมเลยครับ
อ่ะนี่คือลูกของตัวไหนครับผม
ของเลดแมนครับ V8 195/8
โอ้โหพี่น้องเอาลูกเลสแมน
ครับ
หลังนมสวยๆเลยตัวนี้นะครับผมสีแดงสวยๆเลยต้องบอกว่าใช้ขอบวัวสวยเลยล่ะเลี้ยงด้วยหญ้า <coughs> บดครบนะครับผมอย่างนี้ของพี่พงษ์เองลองอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้180,000ครับ
180,000นะครับผมนะฮะเอาไปทำทองเองได้เลย
ครับ ครับทำได้เลยหรือผสมให้ก็ได้ครับ
นะครับผม เอาน้ำเชื้อมาอยากได้ตัวไหนยังไงว่ากันมา
ครับ
คุยกันได้
คุยได้ครับ
พี่พงษ์จบหมดทุกกรณี
ได้ครับ
น้ำเชื้อมีอยู่แล้ว
มีครับ
โอ้โหเอาพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแม่ลูกอีกอ่ะพี่น้องนี่อ่ะให้ดูลูกตัวเมียสวยๆก่อนให้ดูลูกเขาก่อนนะครับผมนะฮะ
V8
นี่โอ้โหไอตัวนี้ลูกตัวไหนครับเนี่ยตัวเมียสวยๆเลย
ตัวนี้แม่เขาเป็นลุงเชาของลุงเชานะครับ
ครับ
แล้วก็พ่อเป็น V8 471/8 ซันจูเนียร์ครับ
ซันจูเนียร์เนาะ
เป็นวัวโบ๊ทครับโบ๊ทจัดตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะ
เล็กๆเขาจะแดงก่อน แล้วก็ประมาณ 6-7 เดือนจะถอดเป็นวัวโบ๊ทครับ
อ่ะโอเคพี่น้องนี่คือนะลุกเขานะมาดูแม่เขา นี่คือแม่เขาเนาะพี่พงษ์เนาะ
ครับนี่ลูกข้างๆนะครับ
อ่ะ นี่ลุก อันนี้คือแม่พี่น้องดูวัวจากลุงชาวฟาร์มอายุมันการเท่าไหร่แล้วครับผม
อันนี้เกิด59เหมือนกันครับ
เกิด59เนาะ8 8 9 ปี
8 ปี
8 9 ปีเนาะโอ้โหพี่น้องวัวบดจัดๆเลยตัวนี้นะครับผมอ่ะยังแม่ลูกอย่างนี้พี่พงษ์ก็เปิดเหมือนกัน
ครับ เปิดเหมือนกันครับ
ครับผมเปิดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับผมยังแม่นี้
150,000ครับ
ตัวนี้นะ
ครับ
แม่ลูกนะ
แม่ลูกครับ
โอ้โหได้ลูกตัวเมียด้วยนะ
ได้ลูกตัวเมียครับ
โอ้โห ต้องย้ำอีกทีครับพี่พงษ์ครับวัวพี่พงษ์รับประกันตำหนิทุกกรณี
รับประกันครับมาดูตัวจริงได้ครับ
ครับผม ครับผมถ้าเกิดมี มันไม่มีตำหนิใดๆถ้าเกิดมีนี่เคลียร์กันได้
มีคืนได้ครับ คืนได้เปลี่ยนได้
คืนได้คืนเงินได้ 100%
ได้ครับ เปลี่ยนได้
โอ้โหเอาพี่น้องนี่วัวจากแบรนด์ดังๆแล้วกันครับผมอายุเยอะๆนะครับผมพี่น้องลูกสวยๆนะโอ้โหดูสิ
อันนี้ก็
นะพี่น้องนะ <coughs> แม่นี่ UN เนี่ยพี่น้องเห็นไหมUN
ลูกก็ตัวเมียเหมือนกันนะครับ
เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยครับ
เนี่ยนะ
ครับ
ลูกตัวไหนฮะ
นั่นลูกตัวนั้นครับ
คู่กันนะ
ครับ
โอ้โหเนี่ยตัวหลังนะ
เป็นกัปตันอเมริกาครับ
นั่นนะลูกตัวหลังนะเดินละโอ้โหอ่ะอย่างแม่นี่อีกแหม่แล้วกันนะยกตัวอย่าง
ครับ เท่ากันครับ ตัวนี้150,000เท่ากันครับ
150,000เหมือนกันโอ้โหแม่เขายังดูท้ายพี่น้องดูท้ายดิ
ครับ ครับ น่าจะท้องแล้วครับ แม่น่าจะท้องแล้วน่าจะนะครับ
ฮะ โอ้โห
เพราะว่าเป็นสัตว์ไปรอบนึงแล้วก็มีปล่อยพ่อคุมฝูงเข้ามาวันเขาเป็นสัตว์ไปอยู่
อ๋อ โอ้โห เรียบร้อยไปเลย อาจจะนะไปลุ้นเอาเองเนาะไม่รับประกันท้องนะพี่น้องโอ้โหแม่ยังสดๆอยู่เลยอายุเยอะนะโอ้โหพี่น้องดูสิลูกเขาเป็นลูกตัวไหนนะอเมริกา
ครับกัปตันอเมริกาครับ
กัปตันอเมริกาเนาะ
ครับของหมอเอ็ก
เอาพี่น้องอย่างนี้ก็15เหมือนกัน
ครับ
ทุกตัวยังคุยกันได้ใช่ไหมครับพี่พงษ์
คุยได้ครับ
เอาพี่น้องครับผมนี่ก็คือเป็นความรู้แล้วก็การแบ่งปันวัวบราห์มันเลือดร้อยเผื่อใครอยากได้ก็ลองโทรคุยกับพี่พงษ์อีกทีแล้วกันพี่พงษ์ครับฝากเบอร์โทรอีกสักรอบนะ
ครับ 0894471092 ครับ
ย้ำอีกทีครับพี่พงษ์ครับเลี้ยงด้วยหญ้าเกือบ 100% อาหารไม่ได้กินมาประมาณเป็นปีกว่าแล้ว
เลี้ยงด้วยหญ้าครับ ครับหยุดอาหารไปแล้วครับ
ย้ำนะ อ่ะนี่คือสภาพวัวที่เห็นนี่คือหญ้าครับถ้าเกิดจะมีที่เราลงทุนก็คือเสริมหน่อยคือฝุ่นข้าวโพด
ครับ
แค่นั้นเอง
อาจจะมีฝุ่นข้าวโพดเสริม
ที่เหลือนี่หญ้าในแปลงหญ้าเรา100
ครับ
กว่าไร่
ครับหญ้าล้วนๆครับ
อ่ะ พี่น้องมาเห็นมาดูให้เห็นกับตาก็ได้เนอะต้องบอกงี้ละกันนะครับผมว่าแปะว่าคอกนี้เลี้ยงด้วยหญ้าจริงๆครับผมวัวต้องถือว่าแอดก็การันตีเลยว่าสดจริงๆพี่น้องนะวัวถือว่าไม่สู้ไม่ผอมเลยอ่ะต้องบอกงี้ละกันช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยฝนเพิ่งเจอได้กี่รอบฮะแปลงหญ้า2 รอบ
นี้ รอบเดียวครับที่นี้เป็นพื้นที่กันดารมากครับ
รอบเดียว นะครับผมพี่น้องอ่ะ ใครชอบวัวละกันนะอยากให้เข้ามาชมแล้วกันมาดูที่ฟาร์มกันละกันเนอะ